สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำในหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนเก่าไหมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณกับคนเก่าจะได้คุยกันไหมนะคะจะมีโอกาสไหมที่คุณนั้นจะได้พูดคุยกับคนเก่าๆในตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะเราก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานของคุณแล้วก็ของเขากันก่อนเลยนะคะพลังงานของคุณนะคะชาววันเสาร์นะ ชาวราศีมีน หรือชาววันอังคารนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภหรือชาววันพุธนะคะ ชาวราศีเมษหรือชาววันศุกร์นะคะ ชาวราศีกุมหรือชาววันพุธนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือชาววันศุกร์ ชาวราศีมีนหรือชาววันพฤหัส ชาวราศีเมถุนหรือชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน นะคะพลังงานในตรงนี้นะคะถามว่าคนเก่าๆที่ได้เลิกลากันไปจบกันโดยดีนะคะในตรงนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างยุติแล้วก็ได้ยุติได้จบสิ้น กันเพียงเท่านี้เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงแม้คุณนั้นจะยังคงมีความรู้สึกยังต้องการแล้วก็มีความคิดถึงแล้วก็ยังหวงแหนถึงความมั่นคงอยู่ในตรงนี้บ้างก็ตามนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอยู่ในจุดที่พึงพอใจอยู่พอสมควรนะคะคุณนั้นอาจจะยังคงวนเวียนอยู่แต่คุณก็เดินหน้าคุณก็ move on นะเราก็มองเห็นถึงพลังงานของการ move on ของคุณ คุณก็เดินหน้าคุณก็ใช้ชีวิตของคุณ อย่างพึงพอใจแล้วก็มีความสุขพอประมาณพอสมควรเลยนั่นเองนะคะแต่เพียงแค่เหมือนกับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเพียงแค่ความทรงจำเป็นความทรงจำดีๆเป็นความทรงจำที่คุณนั้นไม่อาจที่จะลบเลือนได้หรืออาจจะลืมลงลืมไปได้ในตรงนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนสำคัญของคุณเป็นคนที่คุณนั้นรักมากในตรงนี้นะคะอาจจะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะต้องยุติไปหรือยุติไปแล้วในตรงนี้ก็ตามนะคะแต่ว่าอย่างไรแล้วในตรงนี้เขาจะยังคงเป็นสิ่งดีๆหรือเป็น ความทรงจำดีๆให้กับคุณอยู่ในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะแต่ถามว่าจะได้พูดคุยไหมความรู้สึกของคุณอยากคุยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่ได้คุยกันนะคะเราเรามองเห็นเป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นเรามองเห็นถึงการที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างยุติโดยดีและก็ราบรื่นไม่มีปัญหาใดนะคะแต่เพียงแค่คุณนั้นยังคงรู้สึกแล้วก็ยังคงคิดถึงแล้วก็ยังต้องการเขาอยู่เพียงเท่านั้นถึงแม้ว่าในวันนี้คุณได้เดินหน้าแล้วคุณได้เผชิญกับสิ่งอื่นๆสิ่งใหม่ๆที่ดียิ่งกว่าแล้วก็มีความที่พร้อมที่จะไปข้างหน้าแล้วในตรงนี้ก็ตามทำใจได้แล้วระดับหนึ่งในตรงนี้ก็ตามแต่เพียงแค่ความทรงจำหรือความนึกคิดหรือสิ่งที่คุณมีหรือสิ่งที่เคยทำร่วมกันโมเมนต์หรืออ่า อ่าความทรงจำอะเนาะ memory ในตรงนี้เป็นอ่าอาการเป็นอารมณ์ที่ดีๆในตรงนี้เกิดขึ้นยังคงมียังคงค้างยังคง ยังคงหวงแหนยังคงต้องการให้เขากลับคืนมาอยู่ในตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้นะคะก็คือเขาได้ ได้มีการจบและเดินหน้าแล้วเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีการกลับมาณเวลานี้ขณะนี้นะคะที่เรามองเห็นเปิดจากหน้าไพ่ในตอนนี้นะคะยังไม่มี energy ใดที่บ่งบอกถึงการกลับมาในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้นะขณะนี้ที่เราเปิดไพ่ในขณะนี้ถามว่าจะได้คุยกันไหมจะได้มีการกลับมาไหมยังนะคะยังไม่มี energy นั้นเกิดขึ้นยังไม่มีพลังงานนั้นเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ขอแค่ให้คุณนั้นจงมั่นใจถึงความรู้สึก ที่คุณมี นั่นก็คือความทรงจำดีๆที่มีให้ต่อเขาในตรงนี้เท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นแค่ความทรงจำ มองเห็นแค่ความรู้สึกมีแต่ความต้องการที่คงเป็นและก็อยากจะให้เป็นในตรงนี้เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วในตรงนี้คุณปรารถนาที่อยากจะพูดคุยแต่ว่าไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะในตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ อ่า wedding นะคะอาจจะมีการแต่งงานใหม่อาจจะมีการพูด ไม่มีอาจจะมีงานรื่นเริงครื้นเครงในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะสุขสมหวังอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณนั้น อาอาจจะ ไปเผชิญกับสิ่งใหม่ และคุณได้สุขสมหวังมีความสุขกับสิ่งใหม่ หรืออาจจะ มีเหตุประเด็นที่จะได้ไปร่วมงานแต่งหรืออาจตัวคุณเองอาจจะได้แต่งงานในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะไพ่บอกอย่างนั้นนะ love yourself first นะคะรักตนเองให้มากๆรักตนเองก่อนนะก่อนที่ตนนั้นจะคาดหวังหรือจะประสบความสำเร็จใดคุณต้องรักตนเองก่อนรักตนเองให้ได้นะคะ ตนเองจะต้องเป็นที่พึ่งของตนเองนะคะ pay attention to the reflect นะคะ เอาใหม่นะคะ pay attention อ่าทำไมวันนี้พี่เป็นอย่างนี้เนาะก็คือพูดพูดแบบสะดุดนะลิ้นสะดุดลิ้นพันนะอ่าเอาใหม่ pay attention to the reflect นะคะ ในตรงนี้เนาะโอเคนะคะ วันนี้อาจจะดูเหมือนกับ speed speed ร้อยระยะ ระยะร้อยเนาะแบบอารมณ์ร้อยอะไรอย่างนี้แบบอารมณ์รวดเร็วเสียง speed ตัวเองนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือ พี่ต้องการทำเวลาเนาะเดี๋ยวพี่จะต้องไปตัดงานอีกเนาะในตรงนี้นะคะ ก่อนที่ตัวเองนั้นจะง่วงและตัวเองก็จะไม่ไหวในตรงนี้เนาะโอเคนะคะ ก็คือก่อนที่ ตัวเองนั้นอ่ะตนเองนะคะ ในตรงนี้เนาะก็คือจะคาดหวังสิ่งที่อ่ะสุขสมหวังในตรงนี้ คุณจะต้องมีการเหมือนกับรักตนเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะคาดหวังสิ่งใดหรือต้องการสิ่งใดในตรงนี้เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีสัญญาณเตือน จะมีสัญญาณบอก จะมีการเหมือนกับ คุณจะรู้เหมือนเป็นทรายในในจะมีความที่รู้สึกเหมือนกับมีเซนส์บางอย่าง มีความรู้สึกที่สัมผัสได้ในตรงเนี้ยนะคะ ว่าสิ่งนี้แหละจะมาแล้ว สิ่งนี้แหละ จะเป็นจะเป็นไปในรูปแบบที่ฉันนั้นพึงพอใจหรือคาดหวังเอาไว้ สิ่งนี้แหละเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับฉัน และฉันต้องการมาโดยตลอดในตรงนี้นะคะ codependency ก็คือการยึดติด การคาดหวัง การรอคอย การเสพติด การเหมือนกับโฟกัสอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้จะเป็นการที่บ่งบอกถึงการที่ว่าสิ่งนี้ที่คุณนั้นรอคอยมาอย่างเนิ่นนานแล้วเฝ้าฝันหรือพูดง่ายๆที่เรียกว่าจดจ่อในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งนี้แหละจะกำลังจะมาเตือนจะมาบอกกับคุณว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะสิ่งนี้กำลังจะมาแล้วนะสิ่งนี้กำลังจะก่อเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมีในตรงนี้ฮันนีมูนนะคะฮันนีมูนนี่คือความสุข ความสมหวัง ความสุขนะคะ ตรงนี้บ่งบอกถึงความสุข ความสมหวัง แต่ก่อนที่คุณนั้นจะได้ความสุขในตรงนี้และความสมหวังในตรงนี้ สัญญาณเตือนจะมาบอกว่าให้คุณนั้นรักตนเองก่อนนะ ก่อนที่จะได้รับในสิ่งที่รอคอยหรือเป้าฝันอยู่ในตรงนี้ ก่อนก่อนอื่นอ่ะ ก่อนที่คุณนั้นจะคิดหรือต้องการหรือภาวนาปรารถนาร้องขออะไรในตรงนี้คุณต้องรักตนเองก่อนนะ สัญญาณเตือนมาบอกแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากคุณนั้นรักตนเองได้แล้ว คุณจะมีความสุขและก็สุขสมหวังอย่างแน่นอนแหละ สิ่งที่คุณนั้นต้องการปรารถนาอยากจะสุขสมหวังใช่ไหมคุณจะได้ แต่คุณต้องรักตนเองก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใต้สำรับเนาะที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือได้ ได้ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงโอกาสที่คุณจะได้รับ นะคะ Give your relationship a chance นะคะทุกสิ่งทุกอย่างหรือโอกาสกำลังจะก่อเกิดกับคุณหรือสิ่งที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนี้จะจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะ อืม แล้วคุณก็จะ ได้นะได้ได้เหมือนกับว่าได้ความสุขได้ความสุขสมหวังได้ในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณต้องขอเฝ้าฝันรอคอยในตรงนี้สิ่งเหล่านั้นจะมาเป็นของคุณนั่นเองนะคะ อ่าไพ่ใบนี้ขึ้นบ่อยมากเนาะ Channeling นะคะเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับ ความคิด ความ ความภายในของเราอะนะคะก็คือเหมือนกับอารมณ์เราอะในตรงนี้นะคะ Soul Tree Divine Masculine แล้วก็ Variance นะคะวันนี้พี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเสียงพี่จะออกเหมือน Siri หรือ เอ ไอ หรือประมาณนี้เนาะระดับหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเหมือนกับ Energy พี่ drop หรือเปล่าในตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นแบบ Energy drop แหละ ก็เลยเป็นในในลักษณะที่เหมือนกับมีเสียง Siri แบบแทรกๆเหมือนได้ยินเสียงตัวเองแล้วเหมือนกับเป็นเสียง Siri พังๆ Right Brain นะคะ แล้วก็ Inner Voice นะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าความรู้สึกหรืออารมณ์หรือความต้องการสิ่งที่มีอยู่ในตรงนี้คุณมีความมั่นใจในอารมณ์ของตนเองหรืออารมณ์หรือความรู้สึกของคุณนั้นเริ่มอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงอยู่อยู่ในระดับหนึ่ง แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ของคุณนะคะในตรงนี้เนาะถึงแม้ว่าในตรงนี้จะบ่งบอกถึงอ่า ถึงความแปรปรวนอยู่บ้างนะคะแต่ว่าอารมณ์แปรปรวนในตรงนี้สิ่งรอบข้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบกายสังคมต่างๆในตรงนี้ ส่งผลทำให้คุณนั้นมีความแข็งแกร่งหรือมีความเข้าใจหรือมีการยอมรับมากยิ่งขึ้นสำหรับการที่คุณนั้น คุณอาจจะได้พบคุณอาจจะพบเจอกับสิ่งต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกแปรปรวนเหนื่อยหนัก ไม่มีกำลังใจหรือท้อใจหรืออาจจะมีความสับสนอะไรบางอย่างในตรงนี้เกิดขึ้นเนาะแต่ว่าสังคม นำพาหรือดึงให้คุณนั้นมีความแข็งแกร่งหรือมีความยอมรับ หรือมีความที่เหมือนกับ ถ้าหากเรานั้น ถ้าเป็นคนอื่นหรือเป็นบุคคลอื่นที่นอกเหนือจากคุณในตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ อาจจะเป็นแพนิคอาจจะมีกังอาจจะมีสภาวะบางอย่างที่รู้สึกหนัก หรือมีอาการที่หนัก แต่คุณไม่คุณเปล่าคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ภายนอกนั้นสับสนไปหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างคือระแวงไปหมดเลยคือน่ากลัวมากสำหรับภายนอก แต่สิ่งที่คุณมีในตรงนี้เหมือนกับเป็น safe zone ของคุณ คุณจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีความมั่นคงมั่นใจ แล้วก็มีความเป็นตัวตนของตัวเองเกิดขึ้นแล้วก็มีสภาวะ อารมณ์ที่แข็งแกร่งมีวุฒิภาวะที่ดี ระดับหนึ่งในตรงนี้เกิดขึ้นถึงแม้ว่าปัญหาก็มีอยู่แต่คุณก็รับได้ มีสิ่งรบกวนจิตใจทำให้อารมณ์สวิง อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดบ้างในตรงนี้แต่ว่าสิ่งรอบข้างรอบกายที่คุณมีในตรงนี้หรือสภาวะสิ่งแวดล้อมเพื่อนหรือญาติหรืออาจจะเป็นพี่น้องในตรงนี้นะคะ นำพาให้คุณนั้นมีความแข็งแกร่งเพราะเขาแสดงถึงความเข้าอกเข้าใจหรือเห็นอกเห็นใจให้กับคุณและคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับทุกๆคนมอบสิ่งดีๆให้กับคุณคุณมีความสบายใจในตรงนี้ก็เลยมีความแข็งแกร่งมีความมั่นใจมีความมั่นคง แล้วก็สามารถยืนหยัดได้กับสิ่งที่เป็นอยู่ในตรงนี้สามารถต่อสู้กับปัญหาได้นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ใน energy นี้นะคะเป็นพลังงานดีนะขอให้คุณนั้นรับไปนะคะถึงแม้ว่า พลังงานคนเก่านะคะจะไม่ได้กลับมาคุยกันแล้วก็ตามนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะถึงแม้เขาถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้คุยหรือไม่ได้กลับมาแล้วในตรงนี้แต่ว่าคุณก็จะสามารถเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็สามารถมีชีวิตที่ดีต่อไปได้ในตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกๆคนนั้นจงมีความสุขนะคะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ